สวัสดีชาว BADNESS GAMER นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มา cast เกมนะ ก็จะมาขอบคุณนะฮะสำหรับ Subscribe หนึ่งหมื่น คนนะฮะ ก็นะ ตอนนี้ก็ผมก็เพิ่งสอบเสร็จนะ ผมก็เออเพิ่งมีเวลาว่างมานั่งอัพมานั่งอัดอะไรอย่างนี้นะ ก็ช้าไปหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็จริงๆขอบคุณมากนะสำหรับ หนึ่งหมื่น sub ซึ่งซึ่ง channel นี้ก็เปิดมาได้เกือบเกือบสามปีแล้ว ก็บอกได้เลยว่าเกือบสามปีแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งมา cast เกมประมาณเดือนตุลาตุลาตอนปีสองห้าห้าห้าอ่าประมาณนั้นนะ ซึ่งเป็นตอนที่ผมอายุเป็นตอนที่ผมม สี่ ประมาณเทอมปลายนะ ตอนตุลาคมประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ผมก็ได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งด้วย ก็คือพี่ขวัญเคนเคซี่ ซึ่งตอนนี้เขาก็คน sub เท่าไหร่แล้วสองหมื่นแล้วมั้ง เออประมาณนั้นแหละ ก็ตอนนี้เขาก็ดังไปแล้ว เออ ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่อีกหนึ่งคนนะที่แบบยังไงอะสนิทกันมาตลอดนะฮะจนสามปีแล้วนะฮะก็ยังคุยกันอยู่ยังสนิทกันอยู่นะฮะก็ขอบคุณพี่ขวัญด้วยนะฮะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะ ไม่ทิ้งกันนะฮะขอบคุณจริง อีกอย่างหนึ่งนะก็จะมาขอพูดด้วยนะสำหรับเออเรื่องการ cast เกมของผมบางทีแบบเออบางทีแบบลงช้าหรือลงน้อยหรือแบบไม่ค่อยได้ cast อะไรอย่างงี้ก็จะบอกว่าเออผมเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นช่างภาพแล้วเออก็คือได้มาเป็นช่างภาพด้วยแล้วก็เป็น caster ด้วยสำหรับการไปงานเกมหรืองาน cos อะไรพวกเนี้ยก็อาจจะเจอผมได้อ่าคือผมอาจจะบอกว่าเออผมจะไปงานนี้งานนี้ก็คือถ้าใครเจอผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่สะพายกล้องทำไมไม่ต้องแปลกใจครับ caster เหี้ยอะไรสะพายกล้องไม่ต้องแปลกใจก็กูเองครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะกับ BN Photographer นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้นะฮะแล้วก็ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับบางคนเนี่ยในที่ผมที่ดูคลิปผมมาเนี่ยบางคนก็ยังไม่มีเฟซผมยังไม่รู้ว่าเออหน้าตาแท้จริงของผมเป็นยังไงนะผมก็จะใส่เฟซไว้ให้ละกัน เพราะว่าเออเฟซผมก็เปิดเปิดเผยตัวแล้วครับในในในแฟนเพจถ้าเกิดใครติดตามนะฮะสำหรับบางคนที่แบบเออไม่ได้เข้าไปดูในแฟนเพจอะไรอย่างงี้ก็จะต้องแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีเฟซแม่งว่าจะติดต่ออะไรยังไงคุยตั้งแต่ในแฟนเพจอะไรอย่างงี้ผมก็จะใส่เฟซจริงๆของผมให้นะผมก็ on ทั้งวี่ทั้งวันอ่ะบอกเลยทักมาครับผมไม่ว่าอยู่แล้วผมไม่ไม่หยิ่งครับไม่หยิ่ง friendly ครับเฉพาะผู้หญิงนะกำ <laughs> ล้อเล่นคุยมาครับไม่ว่าอะไรครับอย่าเกลียนแล้วกันนะฮะส่วนในคลิปนี้จริงๆก็คิดว่าจริงๆตอนแรกก็กะว่าจะอัดหน้าตัวเองอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่พร้อมครับยังยังยังไม่หล่อ <laughs> ยังไม่หล่อพอที่จะอัด <laughs> โอเคนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องสุดท้ายละวันนี้ว่าเป็นวันที่สิบเอ็ดมีนาคมซึ่งผมวันเกิดสิบสองมีนาคมนะอย่าลืมให้ของขวัญผมด้วยนะ <laughs> ยังไม่ค่อยขอเท่าไหร่เลย นะ เออ พรุ่งนี้ก็วันเกิดผมแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สิบแปดแล้วครับ อืม วันนี้ก็วันที่วันสิบเจ็ด อายุสิบเจ็ด วันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็สิบแปดปีบริบูรณ์ โตเป็นหนุ่มแล้วครับ <laughs> โอเคครับ ก็ฝากกันไว้แค่นี้ละกันนะ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามมาตลอด ขอบคุณซับ ขอบคุณไลค์ ขอบคุณยอดวิว นะ ขอบคุณทุกๆอย่างครับ ผมก็จะแคสเกมต่อไปนะ สัญญา ขอบคุณครับ บ๊ายบาย